มิวสิคเอ้ย มิวสิค
เอ๊ะ มาแล้วเร็ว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  หาป๊าป๊าแล้วหาป๊าป๊าแล้วหาป๊าป๊าแล้ว เอ๊ะหาป๊าป๊าแล้วหาป๊าป๊าแล้ว เก่งจังเลยเก่งจังเอ้ยยังเร็วเถอะลูกกูโอ้ยลูกกูอยาก ขึ้นหอดหลาย เอ้ยเวลาฝ้าวหลายบ่ลูกบ่เออเวลาฝ้าวหลาย เฮ้ยใครเอ่ย จ๊ะเอ๋ใครเอ่ยป๊าป๊า เอ้ยคือแท้เนาะมันจือว่าเพิ่นเนาะวันนี้เนาะ ฝ้าวย่างบักย่างไว้ อุ้ย
อันนั้นบอกว่าป้าป้า
อุ้ย
มารับแล้วคนเฝ้าขึ้นจากน้ำเลยนะ
อุ้ย
ใช่ไหมเนี่ยใช่ป้าป้าหนูไหม
อุ้ย
ใช่ไหม
ย่างขาคิดขาด่วนมา
ใช่ไหมใช่ป้าป้าไหมนะ
ฝ้าวหลายย่านบ่ทันเขาเขาเอาไปน้ำอยู่ดอก อุ้ย คุณน่ะ
ถ่ายสิเอาถ่าย
ป๊าป๊า ป๊าป๊าใครวะ ป๊าป๊าใครวะ มันฝ้าวยางมาบอกว่ายางไวเลยวะ เวยหนาคนเป็นสิวะ เออ วายหนาผู้ใดนี่วะ แก้มต้นใครวะเนี่ยฮะแก้มต้นใครวะเนี่ย ฮะ อุ้ย อุ้ย มิชิก เฮ้ย อันเปลี่ยนอยู่ตึงจ๊ะเอ๋ ป๊าป๊าใครวะ ป๊าป๊าใครวะ เอ๊ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยหัวตั้งเหรอวะ
เอ๊ะใครวะ
เย้